วันนี้นะคะหมอจะพามาดูเคสคีลอยด์ค่ะ ซึ่งเคสนี้นะคะคีลอยด์เกิดจากการที่เดิมเป็นฝีค่ะแล้วไปผ่าตัดฝีมา หลังจากนั้นเลยเกิดเป็นก้อนนูนขึ้นมานะคะ ซึ่งก้อนนูนนี้เราเรียกว่าคีลอยด์คีลอยด์เขาจะเกิดจากการที่ร่างกายนะคะ มีกระบวนการในการสร้างเนื้อขึ้นมาใหม่ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่มีการบาดเจ็บของแผลค่ะ ร่างกายจะต้องสร้างเนื้อขึ้นมาใหม่ แต่การสร้างเนื้อเนี้ยมันจะต้อง balance กับการ remodeling ด้วยนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ 2 ภาวะนี้เขาไม่ balance กันอ่ะ มันจะเลยทำให้เกิดเป็นก้อนนูนขึ้นมา เราเรียกว่าคีลอยด์นะคะ ซึ่งเอาจริงคีลอยด์ถือว่าเป็นปัญหากวนใจมากๆเลยนะคะหนึ่งเลยคือความสวยงาม อันที่สองนะคะ คนที่เป็นคีลอยด์อ่ะเขาจะมีภาวะคันร่วมด้วยค่ะ วิธีในการรักษาคีลอยด์นะคะหนึ่งเลยคือการทายาค่ะ แต่ยาส่วนใหญ่ที่เรามีในท้องตลาดนะคะ มักจะเป็นยาที่ลดแค่ความนุ่มค่ะ ไม่ได้ทำให้คีลอยด์หายไปนะคะ ซึ่งการรักษาหลักในการรักษาคีลอยด์เลยคือการฉีดสารสเตียรอยด์เข้าไปนั่นเองค่ะสำหรับคนไหนนะคะที่มีปัญหารอยแผลเป็นนะคะ แล้วสงสัยว่าแผลเป็นที่เราเป็นอยู่เป็นคีลอยด์หรือเปล่า หรือเป็นแผลเป็นชนิดอื่นนะคะ ก็สามารถเข้ามาสอบถามที่คลินิกของเราได้เลยนะคะ